ปลาหน่อยปลาซิวตากแห้ง
ปลาแบบว่าโบซีเรียสกับผู้ใดเลยนะครับ
ปลาซิวซิว
ปลาชิว พาม ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดบักกะลงนะครับผม ก็ถือว่าผ่านคลิปต่อไปนะครับ เอาเลยครับ3 2 1 action เอาเว้าเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยู่กับ
อยู่
แม่บ้านฟาโรครับ
ค่ะ
ช่องนี้ ช่องยัง ช่องยัง
ทานทิพย์ Channel
ลืมบ่
แก่ง
เต้นหลายลืม
แก่งแม่บ้านครับผมมา
ต้องไอโอเล่า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายครับผมอุ้มลี่อภินันท์ครับผมรายงานตัวครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ร้านอาหาร ครัวนาดาว ครัวดาดาวนะครับ
มากินอาหารนะครับ
ผ่านหน้าดาวดูอันอยู่ในเอียงก็
น่าดู
อยู่อันอยู่ทาบอนี่แม่นเป็นนั่นเป็นผับพี่น้องไม่เคยเข้าไปดอกเขาขี่ผ่าน แต่ว่าร้านนี้ ครัวดาดาวนะครับ พี่น้องบ่เป็นหน้าดาวเลย ก็อยู่ติดกับพร อะไรนะ พรทวีครับผมบันดอนขมครับพี่น้อง ก็ตรงนี้ก็จะห่างจาก ทาบอประมาณ5 กิโล ห่างจากหน้ากับ นี่แหละเขาไปบ้านแล้วก็เลี้ยวลงไปหน้านะครับผมเดี๋ยวมาสิพาลงไปเบื้องหน้านะครับเพราะตอนนี้เรา มาดูบรรยากาศภายในร้านของแม่ดานะครับ
หันมาหมองน้ำได้ไหม
นี่ผู้มาชิมไหมนี่อัน ผู้มาชิมมันฝีมือเชฟนะพี่น้องขัดเป็นรายการมาแต่เชฟก็สิเป็นอัน commentator นะ เป็นยังไงครับผมอาหาร
อร่อยดี
เป็นงานเนาะ
อร่อยดีมากมากเลย
อันนี้คุณยาย
คุณยายโฮม
สองเถ่าอยู่น้ำกัน กับยายแต่ว่าหันมาเบิ่งกล้องนะครับ
ยาย
อิ่มบ่ครับยายแต่
ยายแต่
คือปีนคาง
ยายแต่
ใช่ไหม
มันอ่อน
อิ่มแล้ว
กินหลายอย่างหลายยายแต่บ่ไหว
อิ่มแล้วปีนคางใส่หมู
ดับดับดับ
มันว่าเป็นหยังครับ มาผีมาผี นั่นแหละบ่
ยายอองเอ้ยคันเจ้าเปิดเบิ่งเจ้าเห็นข่อยได้ยายออง
ยังไม่เห็นลูก
นะครับ ตอนนี้เราก็จะพามาดู อันนี้ก็จะเป็น ภายใน บริเวณครัวบริเวณเคาน์เตอร์นะครับ ว่านี่ก็ แม่โอเอามาอันเซอร์ไพรส์ครับพี่น้องบริโทรบอกเพื่อนนี่มาหอดกับเซอร์ไพรส์กันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นกรอบรูปนะครับ ปลาอย่างนี้ปลาท่องบ่
ปลาเงินปลาทอง
ปลาเงินปลาทองนะครับ ที่จริงนะเพิ่นเปิดมาได้รอบนึงแล้วครับ เปิดร้านมาแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่านี่มาเปิดรอบสองนะครับ เมื่อกี้เจอพิษโควิดได้ปิดไปนะครับพี่น้อง อันนี้ก็สิโควิดซ่าเนี่ยก็ได้มา กลับมาอีกครั้งกลับมาอีกรอบครับพี่น้องผู้ใดไกลไปไกลมากครับผม มันจะเป็นเส้น ทั้งนี้ไปใส่เหรอ แต่ว่าทั้งนี้หูจักแต่ว่าทั้งนี้ไปท่าบอนนะครับ เดี๋ยวต้องถามแม่ครัวแม่
ไปทางนั้นไปทางไหนบ่ลูก
อันนี้อะไรครับนี่ กุ้ง แก้วบ่ครับหรือกุ้งยังนี่ แม่ครัวไปใส่หน่อย <laughs> ฮะ ลักเอาละเด้อแม่ครัวเด้อ
อันนี้มะม่วง เม็ดมะม่วง
แม่ดอกม่วงบ่นี่
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์นะครับ <coughs> อันนี้ปลา
ปลาซิว ปลาหน่อยปลาซิวตากแห้ง
ปลาแบบว่า
แซ่บด้วยล่ะ ทอด
ปลาแบบว่าโบซีเรียสครับผู้ใดเลยนะครับ
ปลาซิวซิว
ปลาชิว พาม
ปลาซิวซิว
อันนี้ไข่ไก่ก็จะมาจาก ทุ่งนาของแม่ดานะครับ
อืม
ที่ผ้าคลิปที่แล้วที่ผ้าไปเก็บไข่นะครับ
อืม
เดี๋ยวมาดูแม่ครัวนะครับผมกำลังอุ่นตัว
เอามาแล้วนะคะ
ได้เหรอ ได้เหรอว่าโอนก้อนเท่าเลย
ลบ
ว้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้แม่ครัวนะครับผมเจ้าของร้านครับผมแม่ดาอันนี้ทำอะไรครับนี่
ข้าวขาหมูค่ะ
เข่าขาหมู
นี่ดับ
กินแล้วครับพี่น้องมังหันนี่
ดับแล้ว
คั่วได้นี่
ฮะ
อืม
ไปเหรียญของเฟิร์นแล้วนี่
แขนสอดเลย
เอาโอ้ยบอก
เออ
เอาแม่ครัวนี่
แก้วแก้ว
แต่เอาเต้าแขนสอดเขาเอี่ยมยังใส่บ่เป็นอยู่
บอแมนตะกี้แสดงหนังสือพี่น้อง
จะไปซ่าลูกข่อยแสดงหนังสือ
เพื่อนลูกเพื่อนก็ได้
ปากมันน่ะ โอ้
อื้ออื้อเยอะ
ไม่คั่วได้นี่พี่น้อง มากินเด้อ
แม่ครัวมากิน
พ่อข่อยทุกมื้อ
ว่ามือนี่ แสดงว่าลูกค้าเก่ากลับมาหลายเลยครับ
ค่ะไม่คั่วได้นี่
ว่าสั่นมาย่ำในสิเปิดแล้วนะ
โอ้หมอใหญ่
เอามาเบิ่ง
แซ่บเสียครับพี่น้อง
แซ่บดีเด้อพี่น้อง
กิน ถ้ากันกินอิ่มแล้วตอนกินว่าได้ไทยเบิ่ง มันฮ้อนข้าฮ้อนข้าหิวพร้อมละอันนี้ประมาณบ่าย 2:30ครับพี่น้องจะมากินข้าว
คนซ่าแล้วนะใบซอง ช่วงเที่ยงอ่ะหลายอยู่
ประมาณบ่าย 2:30ก๋วยเตี๋ยวก็มีบ่ครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ผู้ใดอยากกินตามที่ร้านก็ต้องมากินข้าวร้านนี้
มี
ก๋วยเตี๋ยวก็มี
ก็ต้องถามว่าได้กำไรบ่ ขายเอาความสุข
เอาความมัก
จักอหย่างละบันที่นี่ ใส่กับใส่ว่าเปลี่ยนถอดกับถอดว่าเปลี่ยน้
โอ ยแม่ครัว
ยากงู
ไปจ้างมาแพงอยู่เด้อขนาดแม่ครัว
เอ๊ะจักสีมาโอนมันเฮ็ดหยัง
จ้างมาแพงอยู่ด้วยเนาะ
จ้างมาแพงอยู่เด้อนี่เด้อ
จ้างมาโอนซื่อๆนี่บ่ครับ
จ้างมาเป็นหมู่อันมาให้พ่อได้เห็นนานพ่อ ได้หัวได้คืนนี่ล่ะ
สิยืมปากเจ้าของช่องเลยเด้พี่น้อง สิบ่ให้ได้กินข้าว
กินไม่กินข้าวบ่ครับ กินข้าวบ่ค่อยได้นะครับเลยสิยืมปากมากินแทน เอ้าวันเพิ่นซ้ำนี่ล่ะ
โอ้เมื่อกี้นี่
จักหน่อยสิพาลงไปพุ่นลงทงลงทาครับพี่น้อง ไปหยังก่อนสิพาเพิ่นไปเบิ่งหยังก่อน
ไปเบิ่งหน้า
ไปเบิ่งหน้าไปเบิ่งบักซีดาซั่น
ดับอีกแล้ว
ไปหาลัก
ไปเก็บ ไปรัก
เก็บบักซีดา
ไปรัก
ไม่ติด
โอ้บ่ต้องรักบ่ต้องรัก
ไม่ติด
ไปอีหลีได้นี่
ไป
เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าครับ
ไป
ไปหน้าไปลงหน้า
ครับผมมันหมานครับผม
เดี๋ยวเฮาน้ำกด
ไปเที่ยวหน้า
ครับผมมันหมานเด้อนะครับ
ไปเด้อเดี๋ยวเฮาน้ำกดนั่งไปบ่
กะเฮาพี่น้อง
ขอบใจนะคะสาวเสิร์ฟคุณลูกสะใภ้
ที่มาอุดหนุน
อ่ะป้ากับข้าว
อยู่ติดกับ พรทวี นะครับผมพี่น้อง เห็นบ่ ตรงนี้พรทวีนี่เป็น ขายประมาณว่าสินค้าครบเครื่องนะครับพี่น้องสินค้าทุกอย่างนะครับ <coughs> จะเป็นคล้ายๆแบบว่า โกดังนะครับผมส่งสินค้า ทุกอย่างของใส่สมโนครัวก็มีนะครับผมทุกอย่าง พี่น้องผ่านไปผ่านมาอาจจะเคยเห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวไป ที่ทุ่งนายายโอนะครับพี่น้องไปเบิ่งเขาพอดีนะครับ
เนี่ยคือว่ามีหนทางแล้วนี่
มาฮอดแล้วครับพี่น้อง ทุ่งนาทุ่งเก่าที่เราคุ้นเคย
เขางามบ่
เบิ่งห่วงเขาพี่น้อง ตาอ่อนซ่อนเลยพี่น้อง รวงข้าวดูสิครับ กำลังจะ ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมข้าวนาปังปีนี้นะครับ
มันบ่มีปลาคอนบ่
บ่หูคือกันครับว่ามันมีอยู่ครับ
คิดว่าต้องมีเลยเว้ยปลาคอน
มันกะบ่ถือว่ากับผ่อนเนาะเขาเจ้าเอาน้ำเขาน้ำออกเรื่อยๆครับ กำลังสิได้เกี่ยวแล้วครับ
โอ้อีกอาทิตย์นั่นน่ะตัวอาทิตย์สอง
บ่ทันได้ดนเด้พี่น้อง แดดครับพี่น้องบ่ไหวดอกผม สู้แดดบ่ไหวครับ เจ้าของหน้า
แดด
เป็นจังได
แดด
มาซื้อหน้าแต่ว่าบ่อันย่างเลาะเบิ่งหน้า
ซื้อบ่ได้เป็นผู้เฮ็ด
ซื้อแล้วบ่เฮ็ด
เอาเฮ็ดแต่บ่ได้เป็นผู้มาเฮ็ด
เอาหมายความว่าจังใดนี่
เฮ็ดแต่บ่ได้เป็นผู้มาเฮ็ด
เอาว่าไป
อีหลี
ว่าไป
ไปเก็บผักซีดาบ่
ไอ้แม่ ของเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นโซทีมนั่นล่ะพี่น้อง อยากกินกระเด็ดเอาเพิ่นว่า ใส่จังซี่นะครับ
โอ้มันมาอย่างเร็วเลยโอ้
เกาเอ้ยเกา
เคาะหมอไหม
โบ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  เคาะหมอคือโฆษณาใคร
เก้าเลยเก้า
โอ้มันมาอีหลีเด้อ
ป้า โบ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 
มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวละ
ตัวใหญ่ ฮอดกบห้องบัดนี้
กบกับนี่
อ๋อกบก็ว่ามันห้องเอื่น
เออ ห้องโบโบคือกับอบอบอบ
เป็นตะบิดแล้วบ่ยาย
ได้แล้ว
จักบิดอย่างเดียว จักแม่นบ่แม่นบิดเอาบิดเอา
นี่ นี่
เอาเจ้าของคุณมายายโอ้
ลูกเป็นหยัง
เอาเลียนไหมล่ะไปก่อนหมู่เด้อค่ะ
ขี่ซาเล้งมาแล้ว
เนี่ย โอ้คุยกันแล้ว
แดงแดงแดง
จักแม่นบ่แม่น
น่ะหาแม่มึงอยู่ได้แม่เสือแม่กินแม่กินเลย
บักสีดาพันธุ์อิหยังเกาะ
พันฝรั่ง
หื
เก็บได้ปะ
พันธุ์อิหยังเกาะฮะ
เก็บได้ปะเนี่ย
ย่างมันหน่อยโพด
เอามันเหลืองเอาดิ
โอ้จักแล้วผมบ่หูนำดิ
เหลืองเอาดิ
ก็มันหน่วย
พันธุ์อิหยังเนาะ
กิมกิมนี่ก่อน กิมจูยังบอกกันนี่
พันธุ์จีจีนี่แหละพี่น้อง
กิมจิ
บ่แม่
มันแม่นกิมจิกิมจิมันอันนั้นสมพักญี่ปุ่น สมพักเกาหลีแต่
กิมจิ
พันธุ์อิหยังเนาะ
อืม
ฟ้าหลังฟ้าหลัง
ขอหน่อยนะเลย
เออไงอยู่
เพิ่นโซถิ่มเลยพี่น้อง
ฮะ
พี่ดีได้ป่ะเพิ่น
ของแม่เลิ่งของแม่เลิ่ง
ของแม่เลิง
หมูเราที่ว่าแล้วมากินเหล้าน้ำมือนั่นบ่ เห็นบ่
นี่โอนี่ล่ะ
หมูใหญ่โอ
แต่เปิ้นกัดมือเนี่ย
เพิ่นอันบ่เพิ่นบ่ได้ดูแลนะเพิ่นว่าเพิ่นปล่อย
อันนี้เขาทิ้งแล้ว
เพิ่นปล่อยถิ่มด้วยครับ
มันปากมือมัน
อ๋อนี่เพิ่นคือบ่ขอบถุงนี่
อันนี้ถุงมันหลุดเก็บได้อยู่เด้
ได้แล้วนะ แต่ว่าพันธุ์นี่มันหน่วยใหญ่ดีดีพี่น้อง เน่าปะ
บ่ได้เน่า
เอาเอาเอา กัดแขวยุ่มดัก อือจ้ะกัดแขวยุ่มดักอือ
อ่ะแต่กล้องถือ
ว่าหอนเสียกันยากก็บ่ได้ใส่
แม่น
ไป
แดงแดงมาได้ลูก
อู้ยาวไปหอดพุ่นได้ยังนี่ ย่างไปก็
สุดพุ่นแล้วลูกหูลูกตา
พอดีกลับมาใหม่ดำแหล่พอดี <laughs> เอาละพี่น้องครับผม ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดบักกะลงนะครับผม <laughs> ก็ถือว่าพลาดคลิปต่อไปนะครับ กดบักกะลงให้มันแจ้งเตือนพี่น้อง
มา กระโลงก็กระดิ่งอันเดียวกันแล้วล่ะ
ถ้าลงคลิปแม่นครับ
กดแล้วก็จะฝากไปให้กิน
นะครับ สีดาฟ้าหลังนะครับ พี่น้อง เอาพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณ ที่บ่ลืมกันนะครับ พี่น้องครับ ผมดีพี่นั่นสวัสดีครับ ก็จะเป็นแงนขึ้นสูงปานนี้
โอ้
จักสูง
กัน
เอา
คักบ่เห็นข่อยหรอก
เห็นอยู่
เตี้ย
เห็นเบิดเลย
เห็น เห็นหมวกข้อดี
เห็นบ่เห็นเบิดอยู่
โอ้
สูงเท่าไหร่
หันหน้ามา
ฮะ
ข้าวสารสอบหนึงนะค่ะมาเบิ่ง
อ่ะ ข้าวมันข้าวสารสอง
ข้าวสารเด้อพ่อข้าวเปลือกฟังจะมานะสงกรารจะลงมาเอา
ข่าวสาร
ร้านเจ๊แต่
ข้าวเปลือกสองสอบเด็กข้าวสารสอบหนึ่ง
เจ๊แต่
เออ